บ้างฝนตกหนักขนาดนี้แน่นอนว่าจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่ระบายน้ำได้ยังไม่ทันเนี่ยก็ต้องท่วมขังเป็นธรรมดาแต่รอบนี้นานหน่อยครับอย่างเช่นที่ชุมชนศรีปิงเมืองนะครับในพื้นที่กาดก้อมอย่างตลาดประตูก้อมเนี่ยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาเป็นประจำเลยเมื่อเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องแบบนี้ครับโดยที่ตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้เองในช่วงเช้ามีน้ำท่วมขังหลายจุดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนศรีปิงเมืองเกิดน้ำท่วมขังตลอดทั้งชุมชน
ค่ะ
หลังจากที่ฝนได้ตกลงมาตลอดทั้งคืนส่งผลให้หลายพื้นที่ในตัวเมืองเชียงใหม่เกิดน้ำท่วมขังเช่นที่บริเวณชุมชนช้างคลานก็มีน้ำท่วมขังถนนช่วงสุสานช้างคลานครับตรงนี้เล็กน้อยรถเล็กและรถจักรยานยนต์ยังใช้สัญจรได้ส่วนชุมชนศรีปิงเมืองและบริเวณตลาดประตูก้อมก็ได้เกิดน้ำท่วมขังตลอดทั้งชุมชนโดยมีน้ำท่วมสูงที่บริเวณถนนประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องนำแผงกั้นจราจรมาวางแจ้งเตือนก่อนที่จะเข้าชุมชนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางขณะที่ทางด้านของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ที่อยู่บริเวณนั้นครับได้นำรถโดยสารออกมารับนักเรียนนักศึกษาเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ทางด้านเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครเชียงใหม่ช่วยกันนำเศษขยะที่อุดตันทางระบายน้ำออกพร้อมนำเครื่องสูบน้ำเร่งทำการระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนศรีปิงเมืองแต่ปริมาณน้ำยังคงทรงตัวค่ะเนื่องจากว่ามีฝนตกต่อเนื่องรวมกับน้ำบนดอยสุเทพที่ได้ไหลลงมาสมทบโดยชาวชุมชนศรีปิงเมืองขอให้ผู้ใช้รถยนต์ที่สัญจรในชุมชนใช้ความเร็วต่ำเพื่อลดผลกระทบกับชุมชน
สำหรับสถานการณ์ลำน้ำในลำน้ำปิงนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติระดับน้ำยังคงต่ำกว่าตลิ่งที่สถานีวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณสองเมตรสามสิบเซนติเมตรขณะที่บริเวณประตูระบายน้ำท่าวังตาลเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำไว้สี่บานจากทั้งหมดหกบานเพื่อเป็นการระบายน้ำออกรองรับปริมาณน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้ซึ่งทำให้ปริมาณน้ำด้านหน้าประตูระบายน้ำก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับทำให้มองเห็นคลื่นน้ำบนสันฝายท่าวังตาลเดินได้อย่างชัดเจนครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเฝ้าระวังถึงแม้ว่าจะยังไม่วิกฤตนะครับ
ค่ะ